สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่าครับ กลับมารู้สึกตัว อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อ่านข้อความดีๆ ฟังข้อความดีๆ อ่านหนังสือดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ ผมมีความเชื่อนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่กับสิ่งดีๆ สักวันหนึ่ง สิ่งที่เราทำอยู่นี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง จงเริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ และผมก็เริ่มแล้วครับ และในวันนี้ผมก็มีคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะผมคิดว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เยอะแยะมากมาย และยังมีประโยชน์อย่างมหาศาล เราสามารถจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และผมขอขอบคุณเว็บไซต์ธรรมะอีบุ๊คออนไลน์ที่ผมได้นำข้อมูลบางส่วนมาจากที่นั่น ข้าพเจ้าขอขอบคุณมาณที่นี้ หัวข้อที่ 1 ผู้ชี้ขุมทรัพย์ อานนท์ เราไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทนุถนอม เหมือนกับพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ อานนท์ เราจักขนาบแล้ว ขนาบอีกไม่มีหยุด อานนท์ เราจักชี้โทษแล้ว ชี้โทษอีก ไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจักทนอยู่ได้ คำสอนนี้ของพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสกับพระอานนท์ซึ่งเป็นพระสาวกองค์สำคัญ พระองค์ทรงเปรียบเทียบการฝึกฝนตนเองเพื่อบรรลุธรรมกับการที่ช่างหม้อปั้นหม้อดินที่ยังเปียกอยู่ นั่นคือต้องคอยขัดเกลาปั้นแต่งและเผาให้สุกจึงจะได้หม้อที่แข็งแรงใช้การได้ การฝึกสอนพระสาวกอย่างเคร่งครัดเพื่อให้พวกเขามุ่งสู่การบรรลุธรรมอย่างแท้จริง โดยเปรียบเสมือนผู้ชี้ขุมทรัพย์ที่ไม่ได้ให้สมบัติเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่ยังชี้ทางไปสู่สมบัติที่แท้จริงด้วย สาระสำคัญจากข้อความนี้ 1. การชี้ข้อบกพร่องเพื่อการพัฒนา พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าการตักเตือนหรือชี้ข้อบกพร่องไม่ได้ทำเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกแย่ แต่เพื่อให้เขารู้เท่าทันตนเองและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น 2. ฝึกฝนด้วยความมุ่งมั่น การที่พระองค์ทรงตรัสว่าขนาบแล้วขนาบอีก ชี้โทษแล้วชี้โทษอีก ท่านสื่อถึงความจำเป็นของความต่อเนื่องและความเข้มงวดในขบวนการพัฒนาตนเอง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นต้องใช้ความพยายามและความอดทน 3. ผู้มีแก่นสารจะยืนหยัดได้ คนที่มุ่งมั่นในเป้าหมายของการหลุดพ้นหรือมีศรัทธาในธรรมะอย่างแท้จริง จะสามารถยอมรับคำติเตียนหรือคำแนะนำที่จริงจังได้ เพราะพวกเขาเห็นคุณค่าของการพัฒนาและการเติบโตทางจิตใจ เพื่อนๆครับ ในชีวิตจริงการยอมรับคำวิจารณ์หรือคำตักเตือนอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากเราเปิดใจรับสิ่งเหล่านั้นด้วยมุมมองว่าเป็นโอกาสให้เราได้เห็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง ก็จะช่วยให้เรามีความก้าวหน้าในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม การฝึกฝนตนเองก็เหมือนกับการปั้นหม้อดิน เราต้องค่อยๆขัดเกลาและพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การรู้ว่ามีเป้าหมายสูงสุดรออยู่ จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการฝึกฝนต่อไป หมายเหตุข้อมูลที่ให้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวใส่ไปบ้างเล็กๆน้อยๆครับ แต่พระสูตรนั้นผมได้นำมาจากเว็บไซต์ธรรมะอีบุ๊คออนไลน์นะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเติม ผมขอแนะนำให้ศึกษาจากพระไตรปิฎกที่เว็บไซต์ธรรมะอีบุ๊คออนไลน์ก็ได้ครับ จะเป็นการดีถ้าเพื่อนๆศึกษาเอง ส่วนของผมที่ทำมานี้ก็เป็นเพียงแนวทางหรือแผนที่ที่จะชี้ให้เพื่อนๆไปพบกับขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม สุดท้ายนี้ถ้าข้าพเจ้าทำอะไรผิดไปหรือไปล่วงเกินผู้ใด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมมาณที่นี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อโหสิ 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 คำคมทิ้งท้าย ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไร้ซึ่งการเปลี่ยนแปลง และคนที่เปลี่ยนทัศนคติไม่ได้ ก็มิอาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี